อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
แมนซิตี้โคตรโหดหากได้ดิแคนไรซ์ กวาร์ดิโอ เอ็มบัปเป้เสริมทัพ เป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือชาวสเปน เตรียมต้องเจอปัญหาใหม่ที่รออยู่ในซัมเมอร์นี้ หลังจากที่สามารถนำแมนซิตี้ผงาดคว้าทริปเปิลแชมป์ได้อย่างยิ่งใหญ่ ทีมจะต้องมีการยกเครื่องขุมกำลัง เพื่อเพิ่มเติมความสดใหม่สำหรับฤดูกาลหน้า แมนซิตี้สร้างประวัติศาสตร์คว้า สาม แชมป์ทำให้พวกเขาทาบรัศมีความยิ่งใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยทำไว้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แน่นอนการประสบความสำเร็จแบบนี้ย่อมทำให้ทีมต้องมีการปรับปรุงขุมกำลัง ตอนนี้มีรายงานว่าพวกเขาจะต้องเสีย สาม คีย์แมนสำคัญในซัมเมอร์นี้ รวมทั้งอินคายกุนโดกัน ดังนั้นเป๊ปจึงต้องเตรียมความพร้อมในการหาตัวตายตัวแทน เพื่อรักษาความกระหายในการล่าแชมป์ของทีมต่อไป ผู้รักษาประตูและกองหลัง สำหรับเรื่องนายด่านต้องบอกว่าเป็นปัญหาน้อยที่สุดของเป๊ป เพราะทีมยังคงเชื่อมั่นในฝีมือของเอเดอร์สัน หลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับทีม ขณะที่สเตฟานออเตกาพร้อมรับบทบาทยางอะไหล่ตลอดกาล ขณะที่ตำแหน่งแบ็กโฟร์แน่นอน ทางฝั่งขวาคลายวอลเกอร์ยังมีอนาคตกับทีม แม้ที่ผ่านมาจะมีข่าวกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด หลังดาบคู่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุด รวมทั้งบาเยิร์นมิวนิกก็สนใจอยากนำตัวไปเสริมแกร่งเช่นกัน อย่างไรก็ตามวอลเกอร์ไม่ใช่ตัวเลือกอัตโนมัติของเป๊ปในช่วงท้ายซีซั่น เนื่องจากเป๊ปพร้อมจับจอห์นสโตนสวมบทแบ็คขวาผสมเซนเตอร์แบ็กที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม สำหรับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กต้องบอกว่ามีตัวเลือกหลักอย่างรูเบน ดิอาสและมานูเอล อาคานจี กันนั้นเป๊ปยังต้องเสริมความแข็งแกร่งด้วยการเล็งคว้ายอสโก กวาดิโอนกองหลังจากแอเบเรซิกมาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ ส่วนแบ็กซ้ายนาธานอาเก้ยังคงได้รับความไว้วางใจ กองกลาง ปัญหาใหญ่ที่เป๊ปต้องเจอก็คือการหาตัวแทนของอินคายกุนโดกัน ที่ส่อแววว่าจะบอกลาทีมหลังนักเตะจะหมดสัญญา และมีรายงานว่าเขาพร้อมจะปิดฉาก เจ็ด ซีซั่นในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม เพื่อออกไปหาความท้าทายใหม่ การดึงตัวดิแคนไรซ์มาร่วมทัพถือเป็นทางแก้ปัญหาที่ลงตัวที่สุด โดยแมนซิตี้พยายามคว้ากัปตันทีมขุนค้อนเวสต์แฮมมาเสริมแกร่งในซัมเมอร์นี้ แต่งานนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้นสังกัดต้องการค่าตัวไม่น้อยกว่าร้อยล้านปอนด์ ตอนนี้มีรายงานว่าอาร์เซนอลคือทีมเต็งที่จะได้ลายเซ็นมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษรายนี้ไปร่วมทัพ กระนั้นแมนซิตี้อาจจะมาแรงแซงโค้ง เนื่องจากเดวิดมอยชื่นชอบคาวิฟิลิปกองกลางของแมนซิตี้ แมนซิตี้อาจจะใช้วิธียื่นเงินบวกนักเตะเพื่อให้เวสต์แฮมพิจารณา อย่างไรก็ตามมอยเซส คาเซโดกองกลางไบรตันก็เป็นอีกทางเลือก ถ้าเกิดดีแคนไรซ์ตัดสินใจบอกปัดแมนซิตี้เพื่อไปเล่นยังถิ่นเอมิเรตสเตเดียม แต่ก็ต้องแข่งกับสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ขณะที่กองกลางตัวหลักอย่างโรดี้และเควินเดอบรอยน์ ยังคงเป็นกำลังสำคัญในแผงมิดฟิลด์ของทัพเรือใบ แต่การหากำลังเสริมเป็นสิ่งที่จำเป็นหากเกิดกรณีเพลย์เมเกอร์ทีมชาติเบลเยียมบาดเจ็บ จะได้ไม่ทำให้ทีมฟอร์มสะดุด กองหน้า ดูเหมือนตอนนี้ริยาดมาเรสซึ่งลงมาแทนเดอบรอยน์ตอนที่เขาบาดเจ็บในรอบชิงชนะเลิศกับเบร์นาร์โดซิลวาเหมือนจะอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ดังนั้นแนวรุกทางขวามีแววว่าฟิลโฟเดนจะได้เป็นตัวหลัก ขณะที่แจ็คกิลีดเออร์ลิงฮาแลนด์ยังเป็นตัวเลือกแรกสำหรับกวาร์ดิโอลาในตำแหน่งแนวรุกฝั่งขวาและหน้าเป้าตามลำดับ ส่วนฮูเลียนอาวาเรสสามารถลงมาเล่นแทนหัวหอกดาวรุ่งชาวนอร์เวย์ได้สบาย โดยเขาสามารถปรับเปลี่ยนเกมเวลาที่ทีมเกิดหมดไอเดียในการเข้าทำ แม้ว่าทีมจะมีเกมรุกที่สุดอันตรายก็ตามแต่เป๊ปยังต้องเสริมแกร่งตรงจุดนี้ โดยมีรายงานว่าเขาหมายตาเอ็มบัปเป้กองหน้าของแปแชร์เอาไว้แม้นักเตะเพิ่งประกาศว่าไม่อำลาแปแชร์ในซัมเมอร์นี้แต่ในโลกลูกหนังทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ในชั่วข้ามคืน แน่นอนแมนซิตี้เป็นเพียงไม่กี่ทีมที่สามารถการันตีเรื่องความสำเร็จ และมีศักยภาพ จะจ่ายค่าเหนื่อยระดับมหาศาลให้กับหัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสได้ กระนั้นมาดริดก็หมายมั่นปั้นมือที่จะคว้านักเตะไปเสริมแกร่งด้วยเช่นกัน ลองนึกภาพหากสามประสานแมนซิตี้ได้แก่เอ็มบัปเป้ฮาแลนด์กิลีดหรือโฟเดน งานนี้บอกเลยว่าคู่แข่งคงได้ขาสั่นเพราะไม่รู้จะรับมือกับใครก่อนดี เป๊ปชี้เรือไม่คิดเซ็นเอ็มบัปเป้เหตุว่ารู้ดีจะไปไหน เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการแมนซิตี้รู้ดีว่าคิเลียนเอ็มบัปเป้ต้องการย้ายทีมไปไหนทำให้ไม่มีแผนที่จะไล่ล่าตัวหัวหอกรายนี้ เอ็มบัปเป้ยืนยันชัดเจนว่าจะไม่ใช้เงื่อนไขต่อสัญญากับแปแชร์ออกไปเพิ่ม ทำให้สัญญาปัจจุบันจะหมดลงในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ขณะที่แปแชร์ต้องตัดสินใจว่าจะขายเอ็มบัปเป้ในซัมเมอร์นี้หรือจะเสียไปแบบฟรีในซัมเมอร์หน้า ช่วงที่ผ่านมาเรอัลมาดริดเป็นตัวเต็งตลอดในการได้ตัวเอ็มบัปเป้แต่ถึงกระนั้นแมนซิตี้ก็ถูกโยงว่าอาจมีเอี่ยวด้วยเพราะมีเงินทุนในการซื้อตัวและจ่ายค่าเหนื่อยได้ อย่างไรก็ตามเป๊ปสยบข่าวลือของประธานเป้และทัพเรือใบโดยกล่าวยืนยันหนักแน่นว่า เราจะไม่เซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้อย่างแน่นอนเขาจะไม่ย้ายมาแมนซิตี้และเราทุกคนก็รู้เขาต้องการไปไหน ยื่นหมูยื่นแมวเป๊ปจ้องกระชากคิมมิชจากบาเยิร์น จากกรณีบาเยิร์นมิวนิกต้องการคว้าตัวไคลวอลเกอร์แบ็คขวาตัวเก่าของแมนซิตี้ ล่าสุดก็มีการเล่นข่าวว่าเป๊ปเล็งจะคว้าตัวโยชัวคิมมิกมาทางเสือใต้เช่นกัน เสือใต้คว้าตัวเจากาเซโลไปจากแมนซิตี้ในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมา และในขณะที่ไม่ได้มีการซื้อขาดแบ็คโปรตุเกสก็มีรายงานว่าพี่เสือ พี่เสือต้องการวอลเกอร์ไปใช้ โดยใช้โอกาสที่นักเตะเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายของสัญญา กันนั้นล่าสุดเป๊ปเป็นข่าวจากทางซันเดย์มิลเลอร์ว่าต้องการคว้าตัวคิมมิก ให้โยกจากบาเยิร์นมาเป็นลูกทีมของตนอีกครั้งในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียม เมื่อเป๊ปมองว่าดาวเตะเยอรมันจะเล่นเข้ากับแผนการเล่นของตัวเขาได้เป็นอย่างดี ด้วยความสารพัดประโยชน์เล่นได้ทั้งฟูลแบ็กและกองกลาง ความสารพัดประโยชน์ของกองกลางวัย ยี่สิบแปด ทำให้เขาเป็นตัวแทนที่ยอดเยี่ยมของทั้งวอลเกอร์และกุนโดกัน ที่มีโอกาสจะย้ายออกจากแมนซิตี้ในซัมเมอร์นี้ เป๊ปยังเป็นคนคว้าคิมมิกมาจากแอร์เบไลป์ซิกในปี สองพันสิบห้า เมื่อตอนที่เขากำลังคุมบาเยิร์นมิวนิก ก่อนนักเตะสร้างผลงานติดลำบน เป็นหนึ่งในคีย์แมนของบาเยิร์นตลอดหลายปีหลังมานี้ จากความสนใจที่มีต่อคิมมิกส่งผลให้ดีลที่บาเยิร์นต้องการวอลเกอร์อาจเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าที่คิด ด้วยการส่งนักเตะแลกกันโดยตรงของทั้งสองฝั่ง ทีมซาอุทุ่มแหลกคว้าเบนนาโด เดรันติกรายงานว่าสโมสรจากซาอุดิอาระเบีย ยื่นข้อเสนอก้อนโตเพื่อล่อเบร์นาโดซิลวาให้ย้ายไปเล่นในประเทศ สโมสรในลีกซาอุกำลังดำเนินการตามแผนที่วางไว้ในการดึงสตาร์จากยุโรปไปเล่นในลีกสูงสุดของประเทศ ที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จไม่น้อย ล่าสุดเดวิดออสตีนเผยมีข้อความส่งมาหาจอร์จเมนเดสในฐานะตัวแทนของเบร์นาโดซิลวา ถึงโอกาสดึงกองกลางแมนซิตี้ไปเล่นในลีกเศรษฐีน้ำมัน คาดว่าจะเป็นในกลุ่ม พี ไอ เอฟ ซึ่งประกอบไปด้วยอัลอาลี อัลอิติฮัด อัลฮิลาล และอัลนัสเซอร์ ที่พร้อมมาเจรจา กันนั้นในรายงานระบุว่าเบร์นาโดเตรียมปฏิเสธข้อเสนอ เดลันติกเผยว่ากองกลางวัย ยี่สิบแปด อาจพิจารณาทางเลือกของตัวเองในหน้าร้อนนี้ แต่กรณีย้ายไปซาอุดิอาระเบียยังไม่ใช่ทางเลือกณปัจจุบัน เพราะนักเตะอยากลงเล่นในยุโรปต่อไป ที่ผ่านมาปารีสแซงต์แชร์แมงกับบาร์เซโลนาพยายามติดต่อไปหานักเตะ กันนั้นทางแมนซิตี้ก็ยืนกรานว่าไม่ปล่อยตัว ยกเว้นในกรณีที่ได้ค่าเงินในจำนวนจากทีมที่สนใจ คาดว่าเบร์นาโดจะตัดสินใจอนาคตเร็วๆนี้ แต่โอกาสย้ายไปซาอุดิอาระเบียมีน้อยมาก เจอราร์ดบอกปัดข้อเสนอคุมทีมซาอุ สตีเฟนเจอราร์ดอดีตนายใหญ่แอสตันวิลล่าระบุชัดจะยังไม่กลับไปรับงานคุมทีมหลังรับงานทาบทามจากสโมสรในซาอุดิอาระเบีย เจอราร์ดอดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลมีโอกาสได้งานใหม่เนื่องจากอัลอิติฟักติดต่อให้เขาเข้ารับตำแหน่งกุนซือ โดยเจอราร์ดบินไปเจรจาถึงซาอุดิอาระเบีย จากภาพที่ปรากฏเป็นหลักฐาน กระนั้นจากข่าวระหว่างเจอราร์ดกับอัลอิติฟักทีมอันดับเจ็ดของลีกซาอุดิอาระเบียในซีซั่นที่ผ่านมาไม่มีความคืบหน้าปรากฏ ล่าสุดเจอราร์ดได้เผยข้อเท็จจริงออกมาแล้วว่า มีข่าวของผมมากมายในสื่อหลายเรื่องไม่เป็นความจริง ผมได้รับเชิญให้ไปที่นั่นเพื่อรับฟังข้อเสนอที่ผมเดินทางไป หลังจากที่ได้วิเคราะห์แล้วใน สองสาม วันที่ผ่านมาตอนนี้ผมจะไม่ตอบรับข้อเสนอ เจอราร์ดเอ่ยกับทีวีช่องสี่ขณะที่รับจ็อบเป็น commentator ในเกมคัดเลือกยูโรคู่ระหว่างอังกฤษกับมาซิโดนีเหนือ บอร์นมัธสั่งเด้งโอนิล พ้นกุนซือแม้จะพาทีมอยู่รอด บอร์นมัธประกาศปลดแกรี่โอนิลกุนซือชาวอังกฤษออกจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการแล้ว โอนิลวัย สี่สิบ เข้ามารับตำแหน่งคุมทัพเดอะเชอรี่แทนที่ของสกอตต์ปาร์เกอร์เมื่อซีซั่นที่ผ่านมา พาทีมคว้าชัยชนะ สิบ นัดจาก สามสิบสี่ เกมพรีเมียร์ลีก ก่อนจบอันดับ สิบห้า รอดตกชั้นได้อย่างหวุดหวิด อย่างไรก็ตามเรื่องดังกล่าวไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาได้อยู่ในตำแหน่งต่อไปในฤดูกาลหน้า บอร์นมัธแถลงการว่า เราต้องขอบคุณทุกอย่างที่แกรี่ทำไว้ และขออวยพรให้เขาพบกับช่วงเวลาที่ดีในอนาคตต่อไป